ค่ะมา
พี่เมย์วันนี้ก็เอาเสื้อผ้าตัวเองออกมาแบบว่า
ค่ะ
ให้ทุกคนได้จับจองจับจับจ่ายซื้อใช้สอย
ค่ะ
เออรวบรวมมาเยอะไหมพี่พี่เมย์กว่าจะเลือกออกมาได้สักตัวหนึ่ง
เครียดมากเลยแบบว่ากว่าจะเลือกเสื้อผ้ามาได้
ก็คนของเนี่ยจะแขวนในตู้ไว้หมดแล้วนะคะแล้วพอเสร็จแล้วแบบว่าอั้มก็บอกว่าเออพี่เมย์มาเถอะงานอั้มอั้มนะอะไรอย่างเงี้ยอยากให้เอามาออกบูธด้วยกันก็เลยบอกเอาเหรอโอเคตอนแรกก็เอาไม่เอาดีอั้มบอกน้าน้ามาด้วยกันวันเดียวกันเลยเอ่อแต่ว่าตอนหลังอั้มเพิ่งบอกว่าพี่เมย์เป็นรอบเช้าเลยรอบห้างเปิดอะไรอย่างเงี้ยก็เลยโอ้โหห้างเปิดเลยเหรอเราก็ต้องเตรียมของใช่ไหมคะเตรียมของแล้วก็เอ่อหาชุดแล้วก็เขาเรียกว่าไงต้องตัดตัดใจอ่ะเพราะว่าเสื้อผ้าก็จริงๆก็ชอบทุกตัวแต่ว่ามาเรามาขายในราคาแบบว่าส่งต่อแบบราคาย่อมเยาอย่างเงี้ยตัวละตั้งแต่เริ่มสองร้อยบาท้
ค่ะ สิบโมงเนาะ ค่ะ ครับ โอ
ห้าร้อยแปดร้อยพันหนึ่งพันห้าสองพันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่เป็นแบบว่าถ้าสองพันนี่คือจะเป็นแบบชุดที่เป็นหลักหมื่นแต่เรามาขายสองพันก็ตัดใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็โอเคถือว่าเหมือนมาแบบเขาเรียกว่าร่วมกิจกรรมด้วยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ปกติก็ไม่อุ๊ยปกติก็ไม่ค่อยได้แบบออกไปไหน
ค่ะ อืม ครับ
เหมือนกับโอเคได้ออกมาออกมาทำกิจกรรมบ้าง
ค่ะ
เห็นคิวแบบเห็นบอกว่าคิวเต็มเร็วมาก
ก็ก็คือพอห้างเปิดแล้วตอนแรกคิดใจว่าโอ้โหรอบเราห้างเปิดเลยเนาะคิดว่าเอ๊ะจะยังไงอะไรเงี้ยก็แล้วก็ไม่แบบไม่ได้มีคนอื่นขายด้วยมีของ
พี่เมย์คนเดียว
พี่คนเดียวใช่ไหมคะแล้วพอเสร็จเปิดมาเขามารอเลยอ่ะสิบโมงคือคนลุมเลยแล้วก็มาตั้งใจซื้อแล้วก็ดีใจคือเป็นคนแบบว่าแบบรู้สึกแบบดีใจอะไรเงี้ยคนยังแบบว่าให้ความสนใจมาแบบเยอะมากแล้วก็แบบ
ล้นไปกี่คิวครับพี่
รอรอให้แบบรอของเราอะไรเงี้ยค่ะ
ล้นไปกี่คิวครับแบบคนล้นไป
ไม่ได้เป็นคิวอะค่ะเหมือนกับว่าทุกคนก็มา
อ๋
อ๋อ
ไม่ได้ปล่อยคิวค่ะของพี่คือเข้ามาแบบ
อ มาเรื่อย
มากันเลยเยอะเลยเข้ามาห้างเปิดก็มาเลยแล้วก็มาจับจับจับซื้อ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 กันใหญ่เลยอย่างเงี้ยค่ะก็ซื้อแล้ว
ๆเกลี้ยงเลยไหมครับพี่เมย์
ก็ตอนแรกก็จะหมดจนต้องมาเติมรอบสอง
โอ้โห
อ่า
ก็พอมามาถึงบ่ายคือเปิดแต่สิบโมงใช่ไหมคะแต่ตัวเองมาบ่ายโมงพอมาบ่ายโมงก็ขนไปอีกรอบหนึ่งเพราะกลัวเดี๋ยวมันจะแบบเราจะโล่ง
ค่ะ เยอะ
ค่ะ
ก็มาเติมอีกก็ใกล้หมดแต่พอดีว่าอันนี้แบบเปลี่ยนเป็นของอั้มแล้วแล้วเดี๋ยวของตัวเองเลยแค่ไม่กี่ไม่กี่ตัวเองค่ะ
โอ
แบบต้องไปค้นมาเอามาเพิ่มไหมครับพี่
้
พอแล้วค่ะพอแล้วเหนื่อยไม่ไหว
พอแล้ว
ไม่มีแล้ว
เพราะว่าแบบเขาเรียกว่าไม่ได้ไม่ได้คือตอนคือขายไม่ได้มาแขวนอย่างเดียวค่ะคือเหมือนกับว่าจะเป็นคนแบบเขาเรียกว่าไงอะใส่วัดไซส์ให้ทุกตัวค่ะ
อ๋อแล้วก็จดลง
วัดให้หมดจดไว้เลยให้เขาว่าอกเท่านี้เอวเท่านี้
ค่ะ อ๋อ
สะโพกเท่านี้นะทำเองหมดอะค่ะว่าเขาจะใส่ใจไงว่าเขาจะได้ซื้อไปแบบว่าไม่แบบรู้เลยดูแล้วก็
ค่ะ สบายใจว่าใส่แน่
ใส่ไซส์นี้นะอย่างเงี้ยค่ะ
เลิศเกิน
จ้ะ
แต่พี่เมย์ไม่ได้เจอนะพี่เมย์นานมากพวกหนู
อ่าไม่เจอค่ะ ใช่ค่ะ
จริง
พี่เมย์ไม่ค่อยได้แบบออกงานอีเวนต์ไม่ได้อะไรอย่างงี้เลย
ไม่ค่ะ ไม่ไม่รับอะไรเลยค่ะ
เออ
ไม่รับงานเบื้องหน้า
จริงก็คือเลี้ยงลูก
หรือทุ่มเวลาให้
แล้วก็อยู่ละเบื้องหลัง
ก็ใช่ค่ะก็คือ อยู่เบื้องหลังก็คือเบื้องหลังตอนนี้ก็ไม่ได้ทำแล้วนะคะ
ครับ อืม
ตอนนี้ก็เหมือนกับว่าเป็นเอ่อเขาเรียกว่าไงเป็นทำหน้าที่เป็นคุณแม่ดูแล
อ่
แม่
ลูก
าคุณแม่
บ้าน
เป็นแม่บ้านอุ้ยดูไม่ไม่ไม่ได้สิแม่บ้านดูยังไงไม่รู้
เออ <laughs>
แบบหนังเกาหลีหนังเกาหลี
เออ
เออเป็นแม่เต็มตัว
แบบดูแล
เป็นไม่ อยากใช้คำว่าแม่บ้านเลยเป็นเหมือนเขาเรียกว่าไงอะคุณแม่ดีกว่า
ดูแล เออคุณแม่คุณแม่เต็มตัว
แหมเป็นแม่บ้านเป็น
พี่พี่เมย์ครับถ้าในวงการนี้คือแบบเรียกได้ว่าอิ่มตัวได้เลยไหมครับหรือว่ายังไง
ถ้าในวงการก็อิ่มตัวค่ะ
ค่ะ
ขออนุญาตถามที่พี่เมย์ไม่กลับไปทำเบื้องหลังเป็นเพราะว่าก่อนหน้านี้ใช่ไหมครับที่มันขาดทุนแล้วก็โดนแบบว่าที่ทางช่องแบบว่าเหมือนบอล
ผลกระทบต่าง
อ๋อ
เกี่ยวด้วยปะพี่
ผลกระทบต่างๆค่ะพี่เมย์
เออก็จริงๆแล้วว่าเริ่มเฟดตัวเองมาทำเบื้องหลังอยู่แล้วใช่ไหมคะแล้วทำเป็นผู้จัดละครพอเป็นผู้จัดละครแล้วพอดีบังเอิญว่าเอ่อ
ค่ะ
โดนให้งด
เหมือนกับมีการปรับเปลี่ยนดีกว่านะคะมีการปรับเปลี่ยนบางอย่างกับกับผู้จัดนะคะในช่องก็เลยของของละครที่พี่ทำก็เลยต้องหยุด
ค่ะ
stop ไว้ก่อนแล้วพอหยุดแล้วเนี่ยไฟมันหมด
หายไปเลยมันคือ
<laughs> ไฟในตัว
มันเป็นที่เราใช่ไหมครับพี่
หายไปเลย
มันไฟในตัวมันหมดหมายความว่าโอเคช่องอาจจะยังไม่ได้มีความคืบหน้าแต่ว่ามีที่อื่นก็ติดต่อให้เราทำมีคนชวนเราไปทำแต่ว่ามันเหมือนเรา
ค่ะ ค่ะ
เหมือนเราเขาเรียกว่าไงอะ
มันหมดแล้ว
มันเหมือนเราการทำของของพี่มันเหมือนกับว่าเป็นอะไรที่แบบ มันเป็น feel อะเป็นความรู้สึกทำด้วยความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วการทำละครมันก็เหนื่อยนะเป็นผู้จัดมันเหนื่อยแต่ว่าตอนนั้นเราใจเราก็เต็มที่รักแล้วมีพลังแต่พอพลังมันแบบถูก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 หยุดพักไง
ค่ะ เออ ค่ะ
มันก็เริ่มไฟหมดพอไฟหมดมันก็เลยสตาร์ทไม่ติดละ
ครับ
ก็คือไม่ติดเลยเหรอพี่เมย์
ไม่ติดเลยตอนนี้ก็เลยขอหยุดเลยค่ะ
โอ้
แล้วไม่มีบทเรื่องที่เราทำค้างไว้หรืออะไรอย่างไงที่เราวางแผนไว้มีมีไหมพี่
ก็มีอันเก่าอยู่ค่ะค้างไว้อยู่แต่ก็ไม่เป็นไรก็หยุดไป
ก็หยุดไปเลยจะได้
ก็หยุดไปเลยแล้วก็อันใหม่ก็เหมือนกับว่าก็มีคนชวนทำก็ก็ยังไม่พร้อมค่ะอาจจะต้องแบบดูดู feel อีกทีนะ
ปีนี้จะปีนี้ใครจะมาจุดไฟให้พร้อมไหมครับอย่างตัวพี่อ้ำเองก็แบบ
มีคน
มีคน
เริ่มใจอ่อนนิดๆแล้วนะที่จะกลับมารับละคร
มี หรออ้ำใจอ่อนแล้วเหรอ
ใช่เมื่อกี้นิดๆเนี่ยหนูบอกว่านิด
มีแววมี
อ๋อ
ๆ <laughs> มี
แววค่ะ
ๆมีแววมีแวว
แววเลย
เออนิสัยคล้ายๆ
ใช่แล้วตัวพี่หนุ่ม
โอ้
กันเลยเนาะเป็นเพื่อนกันได้ก็เลยพอแบบพอ
ใช่
feel มันแบบมันห่างไปก็เลยอาจจะยังแบบว่าจุดยังไม่ติดก็เลยอาจจะต้องรอสักพักแต่ทีนี้ก็เลยคิดว่าโอเคที่ว่างอยู่อ่ะก็หันมาทำแบบมีทำเป็นชุดเสื้อผ้าแบรนด์ตัวเองเล็กๆทำสนุกๆนะคะกับอีกอันนึงที่ภายในปีนี้อีกไม่กี่เดือนหน้าน่าจะกลับมาก็คือจะทำเกี่ยวกับเรื่องของความสวยความงามเรื่องของเครื่องสำอางค่ะกลับมาทำเครื่องสำอาง
ค่ะ อันนี้คือลงทุนเอง
ค่ะก็จะทำแบบทำแบบทำแป้งทำลิปสติกทำอะไรเงี้ยค่ะ ก็จะหันไปทางนั้น
เรา อ๋อ
หันไปทางทางตรงนั้น
เป็นการแบบว่าทำธุรกิจไปเลยเต็มตัว
ก็ประมาณนึงอะไรเงี้ยค่ะแต่ก็ยังไม่แน่ใจเหมือนกันนะเพราะว่าเอาเข้าจริงอุ๊ย
อืมอืม
แล้วฉันต้องออกมา present ยังไงอะ
ใช่ ไม่ได้ออกงานด้วย
เราเป็นคนแบบ เหมือนเราไม่ได้ค่อยได้เจออะไรเงี้ย
เราต้องใช้เพื่อนเรา
ค่ะค่ะ
เราเออเราต้องออก present เราก็แอบแล้วเราจะ
จากเพื่อนเรา
present ได้ไหมเราจะยังไงอะไรเงี้ยเพราะว่าเดี๋ยวนี้พูดพูดก็น้อยลง
เออ ใช่
เงียบขึ้น
ใช
นิ่ง่ขึ้นไปเข้าวัดทำบุญอะไรเงี้ยคือ้เหมือนเราเริ่มแบบอายุมากขึ้นด้วยค่ะปรับเปลี่ยนหลายๆอย่างมันก็เปลี่ยนไป
โอ ค่ะ
หลายๆอย่างอะค่ะก็อาจจะแบบ นิ่งอะนิ่งนิ่งขึ้นเยอะเลยอะ
นิ่งขึ้น แต่ชอบตัวเองแบบนี้ไหมชอบตัวเองในเวอร์ชันนี้ไหม
ไม่รู้อะแล้วทุกคนคิดว่ายังไง
โอ้
ไม่รู้อะก็จริงๆจริงๆก็เป็นคนเงียบอยู่แล้วนะ
<laughs> ค่ะ
แต่แต่ก่อนแบบต้องทำงาน จำเป็นต้องพูดอ่ะเขาเรียกว่าเราทำงานแต่พอเราไม่ได้อะไรเราก็เป็นคนจริงๆเป็นคนเพื่อนๆก็พูดเพื่อนๆที่รู้จักยังรู้เลยว่าเราเป็นคนเงียบๆพูดน้อยจริงๆแล้วอะไรเงี้ย
อ่าใช่ นิ่ง
พออยู่ในเวอร์ชันนี้มันความสงบภายในมันมันเพิ่มมากขึ้นไหม
ค่ะ จริงๆก็เป็นคน
สงบ
เป็นคนแบบเออเงียบๆอยู่แล้วนะคะนอกจากว่าสนุกจริงๆถึงแบบเต็มที่เขาเรียกว่าไงอะเป็นแบบไม่มีตรงกลางอะนิ่งก็นิ่งไปเลยถ้าจะ
อืม เออ สนุกก็ดีดไปเลยอ่า
พีคก็พีคไปเลยอย่างเงี้ยค่ะไม่มีตรงกลาง
ขอขอพูดถึง moment moment หนึ่งที่หลายคนแชร์พาพี่อ้ำขับ
ค่ะ
เพื่อน
รถพาไปดูหนังไปอะไรอย่างงี้เป็น
ไปดูหนัง
อ่า
รีวิวให้ด้วยค่ะว่าเป็นตัวละครอะไรดี
อ๋อค่ะ
เป็นไงบ้างคะวันนั้นแบบ
ก็อ้ำชูเอ่อคุยกันค่ะอยากไปดูหนังค่ะอยากไปดูอวตารแล้วก็เราก็
อ๋อ
ก็แบบว่าโอเค เขาไปเขาไปทิ้งไว้ในกลุ่ม
ค่ะ
แล้วก็ทุกคนก็เงียบหมดเลยไม่มีใครตอบเลยค่ะ
<laughs>
งงมาก แล้วเราก็บอกเอาอ้ำเราสองคนนะอ้ำก็บอกว่าโอเคแต่แล้วอ้ำก็บอกว่าเอ่อพอดีช่วงนั้นเป็นช่วงจะปีใหม่มั้งช่วงช่วงราวๆช่วงเทศกาลแล้วเอ่อคนขับรถอ้ำไม่มีอ่าทีเนี้ยเราก็รู้สึกว่าโอเคงั้นพี่เมย์มารับรับฉันได้ไหมเราก็รู้สึกว่าเออเออมันเป็น
ค่ะ
feel ที่ดีนะที่เราไปรับเขาถ้าเราเอาคนรถเราไปรับมันก็จะเหมือนกับว่าเราไม่ได้อยู่กันสองคน
ค่ะ <laughs>
เขารู้สึกว่าเออมันเหมือนกับ
ก็ยังมีคน
เขารู้สึกว่าเอ้ยเรากลับมาย้อนย้อนเวลาที่เราเป็นแบบว่าใช้ชีวิตแบบไปไหนด้วยกันเองสอง
ค่ะ สองคน
สมัยวัยรุ่น
คน อ่าวัยรุ่นเออเพื่อนสาวเราก็เลยว่าโอเคงั้นเดี๋ยวฉันขับรถไปรับเธอแล้วก็ไปรอหน้าบ้านมี
โอ้
feel แบบไปรอรับเพื่อนหน้าบ้านรออะไรเงี้ยก็เลยแบบแอบถ่ายคลิปซะเลย
ค่ะ
ก็ดูน่ารักดีอ้ำแบบว่าเปิดประตูรั้วบ้านเองอะไรเองแบบว่าออกมากันแบบง่ายๆจริงๆชีวิตเราก็ง่ายๆกันอย่างเงี้ยค่ะอ้ำที่คนแบบว่าเป็นดูเหมือนเป็นอ้ำแบบโอ้โหซูเปอร์สตาร์อะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาอยู่กับเพื่อนอยู่กับเราเขาก็เป็นอ้ำแบบแบบที่เป็นอย่างเงี้ยแหละค่ะ
อ่า ซุปเปอร์สตาร์ อืม
ง่ายๆแล้วก็เราก็เลยถ่ายคลิป moment แล้วก็ไปดูด้วยกันสองคนนอนแบบพอดีจองเป็นเตียงคู่ด้วยแหมเนาะสวีท
โอ้
สวีท
นอนดูกันสองคนเต็มสวีทกันสองคนสามชั่วโมง
เตียงสวีท
นานไหมที่ไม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 ่มี moment เนี้ย
ไม่มี moment แบบนี้
โอ้นานมากนานมากค่ะนานมากแล้วก็
จริงใช่ไหม
happy ค่ะ happy อ้ำก็ happy มากเลยอะค่ะ
เออ
แต่ที่หลายคนชอบคือการรีวิวตัวละครตอนจบให้ด้วยพี่เมย์
รีวิว
เพราะเหมือนเขาอะไรเงี้ยค่ะทุกคนต้องไปดูค่ะเหมือนอ้ำ
<laughs> เอออ่า
พี่เมย์ขออนุญาตถามเรื่องพี่หนุ่มที่ช่วงนี้เจอปัญหาเครียดๆหน่อยได้ไหม
อืม ค่ะ
คะเอาอย่างช่วงนี้แบบพี่หนุ่มเป็นยังไงบ้างก็คือ
ส่งส่งกำลังใจกันยังไงบ้าง
สุขภาพเขาช่วงนี้อะไรอย่างเงี้ย
ค่ะก็อย่างที่ทุกคนเห็นเนาะจริงๆแล้วก็เอ่อมีพี่หนุ่มก็จะเหมือนกับทำรายการก็จะต้องมีเรื่องราวทุกวันอยู่แล้ว
ค่ะ ใช่
ค่ะแม้กระทั่งแบบคนที่ไม่รู้จักคนที่รู้จักคนในวงการหรือแม้แต่อะไรก็ตามก็ต้องรับภาวะที่ต้องกดดันนะคะหลายๆอย่างก็ตรงนี้แกก็ต้องผ่านพ้น
เครียด
ค่อยๆให้ทุกวันแบบคลายไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยแหละค่ะ
สุขภาพ